สวัสดีครับ มื้อนี้มาที่บ้านลุงพลครับ อันนี้คือเลขน้ำมนต์
หายาก
แม่นบ่ครับ
เช่นเดียวกันพี่น้อง
อันนี้คือ
เพราะว่า
พระอาจารย์เขาเรียกอะไรครับอันนี้
เงินทองแทบ
เขาเรียก เขาฮ้องไปเลยครับ
ไม่ได้ใช้
เขาเรียก
ปัจจัยแทบจะไม่หลงเหลือ
บาตรน้ำมนต์นะครับ
หา
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น
ด้วยน้ำเหงื่อ
เป็นเทียนไขเนาะ
เหนื่อยก็อดทน
เป็นผึ้งบ่
หนักก็เอา
ผึ้งแท้เนาะครับ
เบาก็ทนในการทำการทำงานให้กับพระศาสนาสำหรับทางลุงพลเนาะ
อันนี้
ทำบุญกับครูบาอาจารย์นั้นมากเท่าไหร่ไม่เคยว่ากฐินเก้ากองพี่น้อง เคยมีบ่
พระอรหันต์
ลุงพลเฮ็ดได้ผ้าป่าอีก สาธุให้ลุงพลในจักเทื่อหนึ่งพี่น้อง สาธุ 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 อนุโมทามิ เพิ่นว่าว่าเฮ็ดกฐินครั้งหนึ่งได้อานิสงส์ 80 กัปนะครับ ไม่ใช่น้อยๆ
โอ้ อันนี้มาเจอตัวจริงเลยนะครับ
เท่ากับอานิสงส์แห่งการสวดพระปาฏิโมกข์
มาเจอตัวจริง น้องนกยูงครับ
ของพระสงฆ์องค์พระเจ้า
เห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ
พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีโอกาส
น้องนกยูงดูออกว่าเป็นเลขตัวไหนไหม
ให้อายุยืน อายุมั่นขวัญยืน ให้เป็นพื้นชั้นกลาง
เลขตัวไหนครับอาจารย์
ให้ได้เป็นที่ยั่งที่เพิ่งกับพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนได้พี่น้อง แต่ก็ผู้ใดยังอยากเป็นเจ้าภาพนะ